น้องมื้อนี้มาตลาดแดง ตลาดโตบ่แม่นตลาดโต้รุ่ง มาตลาดโต้รุ่ง คอหมูย่าง อุ้ยหอมห่วยๆ มื้อนี้ก็เลยบุกข้างในมันหอมคักแท้วะพุ้นนะ อื้อหือ น้ำลายแตกพี่น้อง ขายดีดีเด้ออยู่ในตลาดโต้รุ่งเจ้านี้นะ ราคาบ่แพงก็ จะยำก็ได้ จะแบบว่าซอยแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มก็ได้ รสเด็ดพี่น้องเอ๋ย ปิ้งฮ้อนๆ ย่างฮ้อนๆ เบิ่งข้างหน้าร้านเพิ่นนะ คนนะ คนนะ ป๊าด ต่อคิวพุ้นนะ ต่อคิวเด้นะพี่น้อง ต่อคิวเด้นะ ขายดีคัก สุดยอดครับผม ระหว่างรอ ระหว่างต่อคิว ข้อยก็เลยมาถ่าย ขอถ่ายในจักหน่อย ดูคุณแม่ค้าจะสาธิตการยำครับผม อ้าย หอมห่วยๆ คุณนะ อ่อนซอนลูกค้าเพิ่นเนาะ เราถามเรา เราขายได้มื้อละประมาณ 200,000 ว่าซั่นนี่นะ <laughs> คุณ
อีมันสิมาเปิดแข่งน้องจะไปว่ามันนั่น
มื้อนี้ขนาด ไม่มีใครแข่งสู้หรอก อันนี้ยังไม่ 6 โมงเลย ขายได้ 180,000 แล้วตอนนี้ <laughs> คุณนะ ข้าวคั่วใส่ พริกใส่ ชูรสใส่ มะนาวใส่ มีอะไรก็ใส่ ใส่ไป กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งเลย <laughs> คุณนะ โอ้ย คุณนะ มาลอยถ่าย ลอยถ่ายข้างล่างเราพี่น้อง <laughs> ลูกค้าอยู่ข้างนอกพอ ลูกค้าอยู่ข้างนอกพอ คุณนะ ลูกค้าต่อคิวยาวอัดลัดพี่น้อง โอ้ ใครอยากได้ตอนไหนก็เลือกเอา เลือกเอานะครับ แล้วก็ขึ้นตาชั่งนะครับผม ไม่มีการกะนะครับ ชั่งเอา ไม่ใช่ว่าอันนี้กะเท่านั้นเท่านี้ บ่แม่นเด้ เราชั่งเอาดีพุ้นนะ มาตรฐานเก่ง โอ้ หอมห่วย โอ้ย ถ่ายทางล่างนี่เห็นแต่ทางล่างเว้ย
เอาไปค่ะ พี่เนี่ย
อันนี้ของผมนี่ครับ ที่กันเนี่ย
นะคะพี่เด้อ
โอ้ ห้องนี้ห้องเพิ่นก่อนพุ้นนะ ถ่ายคลิปจนแล้วก็บ่ทันได้เฮีย เพราะว่าคิวยาวพี่น้อง สุดยอด นอกจากคอหมูย่างแล้วผมสั่งลิ้นย่างครับผม โอ้ รสเด็ดเด้อ นี่ฮ้อนๆ ออกจากเตาใหม่ๆ ราคาบ่แพงครับผม เพราะว่าไปซื้อมาแล้วหลายบ่อน <laughs> เทียบเบิ่งราคาแล้ว <laughs> เท่าไหร่ก็หื้อลิ้นนี่ครับผม
60 บาทครับพ่อ
60 บาทครับพ่อ ปกติขาย
70 บาท
70 บาท 70 บาท แต่ว่าข่อยราคา 60 บาท ซุมเจ้าห้ามเอาราคาเดียวกับข่อยเด้ ซุมเจ้าบ่ได้เด้ ซุมเจ้า 70 เด้ ประกาศนะตอนนี้ เข้าใจให้ตรงกันครับผม <laughs> บ่ได้ บ่ได้ คุณนะ เรือยำครับ เรือยำ หอมห่วยๆ ครับ เนี่ย ผู้ใดอยากได้ก็เรียกเอา เรียกเอาครับ โอ้
เหลือแต่ยำ
ได้แล้ว ได้แล้ว คลิปมื้อนี้ได้แล้ว อย่าลืมไปเปิดเบิ่งให้ผมแหน่เด้อ <laughs> กดไลค์กดแชร์เด้อ